คุณผู้ชมครับกลับมาติดตามในช่วงคุยให้เคลียร์นะครับ อย่างที่เราได้พูดคุยบอกกล่าวคุณผู้ชม แล้วก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นภาพไปเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ สร้างความตกอกตกใจไปเมื่อสักครู่
ใช่มีการแชร์กันเยอะมากเลยนะครับ ใครจะเชื่อว่าพยาธิตัวเล็กๆ ที่เป็นเส้นนี่แหละ
อืม
เข้าไปอยู่ในดวงตาของเราได้
คุณดูตาดิฉันสิมีไหมไม่มีนะไม่มีไม่มีไม่มี <laughs>
คุณไม่มีอะไรเป็นเส้นเลยคุณผู้ชมฮะแต่ว่าเรื่องราวนี้เขาบอกว่าพยาธิที่อยู่ในตาเนี่ยเกิดที่พิษณุโลกนะ
อ๋อ
คือมีผู้ที่มีพยาธิเนี่ยขึ้นไปที่ดวงตาที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรด้วย เราอยากที่จะไปพูดคุยกับคุณหมอครับว่า เจ้าพยาธิเนี่ยขึ้นไปได้ยังไง แล้วปัจจัยอะไรบ้างที่สามารถทำให้พยาธิเนี่ยไปอยู่ที่ดวงตาได้ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงสิรินันท์ติยเวชกุลนะครับจักษุแพทย์เชี่ยวชาญด้านจอประสาทตาและน้ำวุ้นตานะฮะภาควิชาจักษุวิทยาคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรตอนนี้อยู่ในซูมกับเราแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
ค่ะก่อนอื่นเลยค่ะคุณหมอขาให้คุณหมออธิบายนิดนึงว่าโรคพยาธิในตาเนี่ยมันเป็นยังไงคะคุณหมอคะ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยประชาชนทุกคนอาจจะรู้จักกลุ่มโรคพยาธิในร่างกายค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นพยาธิตัวจี๊ดหรือว่าพยาธิใบไม้ในตับ แต่พยาธิในดวงตาเองเนี่ยคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้นะคะ เนื่องจากว่าอะไรคะ เนื่องจากว่าพยาธิชนิดนี้เนี่ยไม่ค่อยจะมาที่ดวงตามากนักนะคะ
อืม
อืม
นานๆเราจะเกิดสักทีนึงเนาะ พยาธิชนิดนี้ก็คือพยาธิหอยโข่งหรือว่าพยาธิปอดหนูนะคะ ซึ่งปกติแล้วพยาธิชนิดนี้เนี่ยมันไม่ใช่พยาธิที่จะมาอยู่ในร่างกายมนุษย์ได้ง่าย
อ๋อ
ถ้าหากเราไม่ไปได้รับพยาธิชนิดนี้เข้ามาเนี่ยเราก็จะไม่เกิดการติดเชื้อพยาธิชนิดนี้เข้ามาในดวงตาได้นะคะ
ครับผม
แล้วเราจะรับเชื้อมาได้ยังไงคะในเมื่อเขาอยู่ในหอยโข่งกับปอดหนูคือการกินเข้าไปใช่ไหมคะ
สาเหตุครับคุณหมอ
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
ใช่ค่ะ จริงๆเนี่ยมนุษย์เราถือว่าเป็น host บังเอิญนะคะ คือเราบังเอิญไปกิน host ที่เป็น host กลางที่เป็นระยะติดต่อของพยาธิชนิดนี้เข้าไปนะคะ host กลางเหล่านี้จะได้รับเชื้อพยาธิเหล่านี้จากการกินโดยตรงหรือไม่ก็อาจจะได้จากการที่พยาธิไชเข้าตัวเขาเองเลย แล้วก็ไปเพาะตัวอยู่ในนั้น
อ๋อ
ซึ่ง host กลางเหล่านี้ได้แก่หอยโข่งหอยเชอรี่นะคะ กุ้งหรือว่าปลา ซึ่งพอเรามนุษย์เราเนี่ยแหละค่ะไปกินอาหารเหล่านี้สุกๆดิบๆก็จะมีโอกาสได้รับพยาธิชนิดนี้เนี่ยเข้าสู่ร่างกายเราได้ค่ะ
อืม
คุณหมอครับอย่างนี้แสดงว่าที่คุณหมอบอกเนี่ยปัจจัยที่ทำให้เกิดหรือว่าสาเหตุเนี่ยแสดงว่าเกิดจากการรับประทานเข้าไปแล้วเจ้าพยาธิพอเข้าไปในร่างกายค่อยๆชอนไชขึ้นมาที่ดวงตาผมพูดถูกไหมฮะ
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยพยาธิชนิดนี้เนี่ยเขาไม่มาที่ตาบ่อยมากนักนะคะส่วนใหญ่แล้วเขาจะชอบไปที่น้ำไขสันหลังและสมองมากกว่า
ไม่ค่อยพบบ่อย อ
ครับ
จริงๆโรคพยาธิชนิดนี้เนี่ยเจอในกลุ่มโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบจากพยาธิได้เยอะสุดนะคะ
ืม ค่ะแล้วอาการนะคะเมื่อพยาธิขึ้นตาเนี่ยเราจะตรวจสอบตัวเองได้ยังไงบ้างคะว่าเอ๊ะตอนนี้เรามีอาการหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะคุณหมออาการเป็นยังไงคะ
จริงๆเนี่ยอาการเหล่านี้เนี่ยจะขึ้นอยู่กับว่าพยาธิเนี่ยอยู่ตำแหน่งไหนของลูกตาเราค่ะ เช่นถ้าสมมุติว่าเขาอยู่ที่ชั้นจอประสาทตา
อืม
คนไข้ก็จะมาพบแพทย์โดยการมาด้วยเรื่องของอาการมองเห็นลดลงนะคะ หรือว่าถ้าเกิดเขาอยู่ในน้ำวุ้นตาหรือช่องหน้าลูกตา ก็จะมาเจอกับคุณหมอในเรื่องของม่านตาอักเสบ หรือถ้ามาอย่างเยื่อบุตาเมื่อกี้นี้ค่ะ ก็จะมาในเรื่องของการอักเสบที่เยื่อบุตา ก็จะทำให้เยื่อบุตาบวมแดงระคายเคือง แล้วก็มาเจอได้ค่ะ
อืม
คือถ้าสมมุติว่าตาเราเริ่มมัวเนี่ยเราต้องสันนิษฐานไว้ก่อนเลยไหมหรือว่ามันมีหลายปัจจัยหลายสาเหตุครับคุณหมอกับอาการที่แบบหรือว่าเราต้องคันตาไหมมีความยุบยิบในดวงตาหรือเปล่าเราถึงจะแบบว่าเริ่มมีความกังวลว่านี่คือเอ้ยเรามีพยาธิที่อยู่ในตาหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางสื่อโซเชียลก็มีการแชร์นะฮะเกี่ยวกับข้อมูลเป็นภาพเหล่านี้แล้วก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยมีความวิตกกังวลขึ้นมาเลยครับคุณหมอ
อืม อา ตื่นกลัว
จริงๆไม่ต้องกังวลนะคะพยาธิชนิดนี้เนี่ยไม่ค่อยมาด้วยเรื่องอาการคันและเคืองตาใดๆเลยนะคะเขาจะคนละแบบกับพยาธิตัวจี๊ดที่จะมาด้วยปวดบวมแดงเคลื่อนที่ได้นะคะพยาธิชนิดนี้เนี่ยจะเจริญพื้นที่อยู่ในตำแหน่งอวัยวะที่เขาเจาะจงเลยค่ะเช่นมาอยู่ในลูกตาก็อยู่ในลูกตาหรือถ้าจะไปในน้ำไขสันหลังเหลือสมองเขาก็จะไปอยู่ตรงนั้นได้เลยจริงๆอาการตามัวในผู้ป่วยเนี่ยมีค่อนข้างมีหลากหลายโรคนะคะ
อืม
อืม
ไม่อยากให้ไปกังวลแต่เฉพาะกับโรคพยาธิจริงๆนานๆจะเจอสักทีนะคะจบเป็นหมอจอประสาทตามา10กว่าปีก็
อืม
อืม
เพิ่งเจอ2เคสเองนะคะแล้วก็นี่เป็นเคสแรกที่เจอตัวเป็นๆเลยค่ะปกติไม่เคยเจอ้ตัวนะคะเจอน้อยมาก
ค่ะ โอ ค่ะ แล้วโรคพยาธิในตาเนี่ยทั้งประเทศไทยของเราเนี่ยพบมานานหรือยังคะแล้วก็มีจำนวนมากน้อยขนาดไหนส่วนมากอยู่ในภูมิภาคไหนอะไรยังไงบ้างคะคุณหมอเชิญค่ะ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยที่มีอุบัติการรายงานมากที่สุดเนี่ยจะอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ
อือฮึ
มันขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการทานอาหารนะคะว่าทานอาหารสุกๆดิบๆมากน้อยแค่ไหนนะคะถ้าเรากินอาหารสุกๆดิบๆบ่อยๆก็มีโอกาสจะเจอโรคพยาธิชนิดนี้ได้เรื่อยๆนะคะในประเทศไทยเนี่ยเจอมานานหลายสิบปีแล้วค่ะแต่ที่เป็นอุบัติการรายงานครั้งแรกของโลกอยู่ที่ประเทศจีนนะคะใช่ค่ะแต่ว่าในประเทศไทยเจอได้เยอะสุดนะคะถ้าตอนนี้ทางตาเนี่ยจะเจอได้ค่อนข้างมากที่สุดแล้วค่ะ
อืม คุณหมอครับอย่างนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าใครที่เกิดมีพยาธิในตาเนี่ย จะสามารถรักษาได้ไหมหรือว่าจะต้องแบบว่ามีผลที่ทำให้ตาเนี่ยไม่สามารถมองเห็นได้เลยครับคุณหมอ
อือฮึ
จริงๆแล้วอย่างที่บอกไปนะคะขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่พยาธิอยู่นะคะเช่นถ้าเกิดเขาชอนชัยอยู่ที่ชั้นจอประสาทตาซึ่งเป็นตำแหน่งในการรับภาพและแปลภาพตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งสำคัญที่ทำให้ผู้ป่วยนะคะสูญเสียทางการมองเห็นได้หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดชัยอยู่ในช่องน้ำวุ้นลูกตาหรือช่องหน้าลูกตาและมีม่านตาอักเสบก็ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีการมองเห็นที่ลดลงได้เช่นกันค่ะแต่ส่วนที่
อืม
อืม
เป็นสูญเสียการมองเห็นถาวรเนี่ยจะอยู่ที่ชั้นจอประสาทตาค่ะ
ค่ะแล้วคุณหมอคะอีกหนึ่งประเด็นถ้าสมมุติว่าอ้อมเป็นพยาธิในตานะคะอ้อมจะสามารถแพร่โรคของอ้อมเนี่ยให้กับคนที่อยู่รอบข้างได้ไหมคะ
อืม อืม ได้ไหมเอ่ย
ติดเชื้อกันได้ไหม
จริงๆ เดี๋ยวจะขอเล่าถึงวงจรชีวิตของพยาธิชนิดนี้ให้ก่อนนะคะว่าเราไม่ต้องกังวลมากอย่างที่บอกไปเนาะเพราะว่าพยาธิชนิดนี้เนี่ยเขาเลือก
ได้ค่ะคุณหมอ
host แล้วก็คืออยู่ที่ปอดหนูอย่างที่ชื่อเขาบอกเลยนะคะปกติพยาธิชนิดนี้ตัวเต็มวัยเนี่ยจะผสมพันธุ์ออกไข่แล้วออกมาเป็นตัวอ่อนเนี่ยในตัวหลอดเลือดแดงของปอดหนู
ครับ
หลังจากนั้นนะคะเขาก็จะไชทะลุมาที่หลอดอาหารและอยู่ในลำไส้หนู
อือฮึ
หนูจะขับถ่ายออกมาเป็นมูลอึบนมูลออกมาพยาธิจะอยู่ในมูลเหล่านี้ ทีนี้พอเกิดหน้าฝนหรือมีน้ำชะล้างนะคะ ก็จะมีสัตว์มากินหรือว่าน้ำชะล้างพัดพาทำให้พยาธิชนิดนี้อยู่ตามพื้นดินหรืออยู่ในน้ำได้ พยาธิเนี่ยก็จะติดต่อเข้าสู่ระยะ
อืม
host ตัวกลาง โดยการกินอย่างเช่นหอยน้ำจืดนะคะ หรือว่าปลาหรือว่ากุ้ง
อืม
โดยการไชเข้าไปโดยตรง หรือการกินของสัตว์เหล่านี้กับตัวมูลของหนูนั่นเองนะคะ
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นระยะติดต่อ ก็คือพยาธิชนิดนี้จะฝังอยู่ในเนื้อเยื่อของสัตว์เหล่านี้เลยค่ะ และถ้ามนุษย์เราก็คือ host บังเอิญอย่างเราเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
ไปกิน host ตัวกลางเหล่านี้ที่มีพยาธิอยู่ ก็จะได้รับพยาธิเหล่านี้เข้าสู่ร่างกาย แล้วก็ทำให้เกิดการติดเชื้อได้ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ เราไม่ใช่ host ธรรมชาติของหนูชนิดนี้ที่จะเพาะพันธุ์ออกลูกออกหลานได้
ครับ
อือฮึ
ดังนั้นเขาจะสิ้นสุดที่ระยะ
อืม
5 ของเขาในร่างกายเราเนี่ยแหละค่ะ
ครับผมคุณหมอครับแนืวทางการรักษาสำหรับใครที่แบบเกิดเจอว่ามีพยาธิที่ไปอยู่ที่ดวงตาเนี่ยมีแนวทางการรักษายังไงบ้างครับ
อ ม ค่ะ
จริงๆแล้วนะคะ อาจจะมา present ได้หลายรูปแบบ เช่น อย่างในเคสที่ให้ดูตอนนี้ค่ะ คือพยาธิเนี่ยอยู่ในน้ำมูลลูกตา ซึ่งถ้าเราเจอตัวเป็นๆเนี่ยการรักษาเนี่ยที่ดีที่สุดก็คือการผ่าตัดนะคะเอาพยาธิออกมาให้มากที่สุด
อืม ครับ
เพราะว่ามันจะทำให้เกิดการอักเสบในลูกตาได้ เป็นม่านตาอักเสบได้นะคะ แล้วก็2ก็คือถ้าเราไม่เจอตัวเขา แต่เราเจอร่องรอยในตา เช่น การลอยเลื้อยไชในจอประสาทตา เราก็อาจจะให้ผู้ป่วยเนี่ยทานยาในกลุ่มยาฆ่าพยาธิ หรือว่าให้ยาลดอักเสบ หรือว่าให้ในยาลดความดันลูกตา เนื่องจากม่านตาอักเสบจะทำให้ความดันลูกตาสูงก็ได้นะคะ
อื
รวมไปถึงถ้าสมมุติว่าไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรจริงๆเนี่ย
ม
ก็มาตรวจกับจักษุแพทย์โดยตรงอะค่ะ เพื่อให้ตรวจดูอย่างละเอียดว่ามีพยาธิจริงๆอยู่ในตาหรือเปล่าค่ะ
แล้วอย่างเคสล่าสุดค่ะคุณหมอขาเราเจอพยาธิไปกี่ตัวคะคุณหมอ
ครับผม
ตัวเดียวค่ะ ตัวเดียวค่ะ
อืม
แต่ยาวเหมือนกันนะคะ
ตัวเดียว
ใช่ค่ะ ถ้าเทียบกับขนาดลูกตาคนเนี่ยถือว่าใหญ่แล้วล่ะค่ะ
อืม
ใหญ่มากๆ อย่างที่บอกค่ะ ไม่เคยเจอมาก่อนเลยค่ะเพิ่งเจอตัวเป็นๆครั้งแรก
อุ้ย ครับผม
ประมาณกี่เซนคะคุณหมอคะขออนุญาตเรียนถามค่ะ
เหมือนกัน ประมาณครึ่งเซนนะคะ
อ๋อแต่ก็ถือว่ายาวแล้ว
อืม ยาวนะยาวนะ
คุณหมอครับอยากให้คุณหมอเนี่ยพูดเกี่ยวกับวิธีดีกว่าที่จะทำให้เจ้าพยาธิเนี่ยไม่ขึ้นไปวิธีป้องกันการดูแลรักษาตัวเองเนี่ย
อืม
เราจะต้องทำยังไงกันบ้างครับคุณหมอ
จริงๆแล้วเนี่ย การกินอาหารเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากนะคะเพราะว่า
ใช่
เราอย่างที่เรารู้กันว่าถ้าเราไปกิน host ตัวกลางเหล่านี้แบบสุกๆดิบๆพยาธิก็จะเข้ามาสู่ร่างกายเราได้แต่ถ้าสมมุติว่าเรากินอาหารต้มสุกสะอาดทุกครั้งเราทานได้นะคะหอยน้ำจืดปลาน้ำจืดหรือกุ้งเนี่ยค่ะแต่ว่าเราต้องทำให้สุกสะอาดเพื่อให้พยาธิเหล่านี้ตายและเราก็จะไม่ติดเชื้อพยาธิเหล่านี้ค่ะ
แล้วสุดท้ายนี้คุณหมอมีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่บ้างไหมคะ
จริงๆก็อยากจะฝากบอกประชาชนทุกคนว่าการทานอาหารที่ต้มสุกสะอาดอะค่ะเป็นอะไรที่ดีต่อสุขภาพร่างกายเรามากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารประเภทไหนก็ตามเราอาจจะไม่ติดเชื้อพยาธิชนิดนี้ก็ได้ค่ะแต่เราจะอาจจะติดเชื้อโรคชนิดอื่นๆเช่นแบคทีเรียหรืออะไรก็ได้ดังนั้นการที่เราปรุงอาหารที่ต้มสุกสะอาดทุกครั้งเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยปลอดภัยจากการติดเชื้อโรคต่างๆนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณคุณหมอมากๆนะคะที่ให้เกียรติกับทางรายการค่ะให้พิธีกรและคุณผู้ชมเนี่ยได้รู้จักกับโรคนี้ให้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมจะได้ระวังตัวให้มากขึ้นนะคะขอบพระคุณค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมอืม
เพราะฉะนั้นได้รู้กันแล้วนะคุณผู้ชมค่ะว่าโรคนี้หลักๆเขาอยู่ในปอดหนูนะคะ
ครับ อืม
หนูเนี่ยเขาอาจจะไปถ่ายกับดินคนหนึ่งเลยคนไปสัมผัสดินตรงนั้นอาจจะติดโรคเข้ามาพยาธิเข้าสู่ตัวและประเด็นที่สองนั่นก็คือหอยต่างๆเนี่ยเขามากินมูลของหนูที่ถ่ายเอาไว้หนูตัวที่ป่วยเป็นโรคเสร็จแล้วเราก็ไปทานหอยต่อ
ครับ อืม ถูกต้อง ไก่ก็เหมือนกันเออหรือไม่ก็ไก่ไปจิกดินอะไรแบบนี้นะคุณผู้ชม่เอาเป็นว่าการรับประทานอาหารที่สุกนี่ถือว่าเป็นการป้องกันได้
คือมันเป็นทอดๆเขาไปจิกไปคุ้ยเขี่ยได้ ใช ดีที่สุด
ดีที่สุดจริง
ใช่อาหารคุณผู้ชมทานอาหารดีเป็นยาทานอาหารไม่ดีเป็นโทษแล้วก็เป็นโรคต่อร่างกายเพราะฉะนั้นทานอาหารดีมีประโยชน์กันนะคะของสุกๆดิบๆเว้นเอาไว้ก่อนมีเดียมแรพักไว้ก่อน
ๆพักไว้